ตอนนี้นะครับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ ที่ 32 ต้นทาง หาดใหญ่ ปลายทางกรุงเทพนะครับ กำลังลดความเร็วนะครับเพื่อจะเข้าจอดที่สถานีรถไฟบ้านโป่งในชานชาลาที่ 1 ขบวนนี้นะครับถือเป็นขบวนรถ นอนปรับอากาศทั้งขบวนนะครับ มีทั้งชั้น 1 และชั้น 2 ท่านผู้โดยสารก็สามารถที่จะเลือกใช้บริการได้ตามใจชอบนะครับ วันนี้ทำขบวนฮิตาชินะครับ 4506 ตอนนี้กำลังเข้าจอดที่สถานีรถไฟบ้านโป่ง เสียงเบรกเป็นเอกลักษณ์ของ รถไฟรุ่นนี้นะครับ
ที่บ้านโป่งสถานีบ้านโป่งสถานีความลงใจเครื่องลงที่บ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงในประเทศเรียบร้อยนะครับเอารถเที่ยวรถ ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่32นะครับต้นทางหาดใหญ่สุดปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ต่อจากที่บ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งที่สถานีนครปฐมศาลายาเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ